ใช้ปุ๋ย หนึ่ง แก้ว ต่อ หนึ่ง กระถางยังมีธาตุโพแทสเซียม จะช่วยให้บอนสีมีความแข็งแรงกัดสีสวย
เขากัดสีสันสดใสเข้มหน้าแดงๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำเทคนิคในการปลูกบอนสีมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเดิมค่ะ บอนสีต้นนี้ก็คือบอนสีสาวนครชัยศรีค่ะ บอนสีสาวนครชัยศรีตอนนี้เขากัดสีสันสดใสเข้มหน้าแดงๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ บอนสีต้นที่สองที่เราจะทำการบำรุงกันในวันนี้ก็คือบอนสีฉัตรทินกรค่ะ น้องกำลังแตกหลอดใหญ่มากๆเลยค่ะ จากการสังเกตบอนสีฉัตรทินกรลายใบของน้องจะเป็นสีชมพูมีเม็ดสีขาวเขียวกระจายอยู่ทั่วใบสวยจริงๆค่ะ จะเห็นว่าบอนสีช่องคุณต้นไอทีเกือบทุกต้นเลยนะคะ ช่วงนี้เขามีการแตกหลอดแตกหน่อใบเยอะแล้วก็เป็นพุ่มเป็นกอเยอะมากจริงๆค่ะ นี่เลยค่ะ แอดมินจะถ่ายให้ดูชัดๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็คือบอนสีเบญจรงค์น้ำทองนั่นเองค่ะ น้องมีการกัดสีสดเข้มสวยงาม เหมือนเอาภูกันมาขีดเขียนบนลายใบเลยค่ะ สำหรับท่านที่ได้ติดตามแล้วก็ได้ชมคลิปของช่องคุณต้นไอทีบอนสีเป็นประจำ จะเห็นว่าบอนสีช่องคุณต้นไอทีน้องโตเร็ว แตกหลอด แตกหน่อ ใบเป็นพุ่ม กัดสีเข้ม สดสวยงามค่ะ ไปค่ะ ไปดูส่วนผสมสูตรบำรุงบอนสีที่จะทำให้บอนสีของเรากัดสีสวยสดเข้มลายใบชัดเจน เชิญชมได้เลยค่ะ สูตรบำรุงบอนสีวันนี้ส่วนผสมที่หนึ่งคือส้มค่ะ ในส้มหนึ่งผลจะมีวิตามินซี ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิกรัมเลยค่ะ บอนสีเขาจะชอบดินที่มีรสเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวแบบพอดีพอดีค่ะ ถ้าท่านใดไม่มีส้มก็สามารถที่จะใช้มะนาว ส้มจี๊ด หรือมะขามเปียกก็ได้ค่ะ นอกจากนี้น้ำส้มยังมีธาตุโพแทสเซียม จะช่วยให้บอนสีมีความแข็งแรง กัดสีสวย แตกหน่อ แตกกอเยอะ และเป็นธาตุที่ทำให้ผลไม้มีรสหวานค่ะ ปริมาณที่ใช้ แอดมินใช้ครึ่งลูกเท่านั้นค่ะ บีบใช้ส่วนที่เป็นน้ำเอามาเป็นส่วนผสมค่ะ สอง ไข่ไก่ ไข่ไก่จะอุดมไปด้วยโปรตีนและวิตามินหลายชนิด จะช่วยให้บอนสีแตกหลอด แตกหน่อ ใบสวย แล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ ปริมาณที่ใช้เราจะใช้ไข่ไก่หนึ่งลูกค่ะ สาม เครื่องดื่มชูกำลัง มีสองธาตุหลักๆที่พืชสามารถกินได้เลยก็คือน้ำตาลกลูโคสสำคัญมากๆเลยนะคะ จะช่วยให้บอนสีของเรากัดสีสวย เข้ม ลายใบชัดเจนค่ะ ปริมาณที่ใช้เราจะใช้หนึ่งฝาเท่านั้นค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมที่สี่ น้ำเปล่า ใช้ในปริมาณ สิบ ลิตรค่ะ คลุกเคล้าคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ นำไปราดรดที่โคนต้นของน้องบอนสีได้เลยค่ะ ปริมาณที่ใช้ใช้ปุ๋ย หนึ่งแก้วต่อ หนึ่งกระถางค่ะ สำหรับส่วนผสมหรือสูตรบำรุงบอนสีที่เหลือ เราสามารถที่จะนำไปราดรดบอนสีกระถางอื่น รวมถึงพืชผักสวนครัว ต้นไม้ทุกชนิดค่ะ ใช้ได้ สำหรับปุ๋ยสูตรนี้จะช่วยบอนสีกัดสีสวยสด เข้ม ลายใบ ชัดเจน สวยงามค่ะ แอดมินหวังว่าคงมีประโยชน์กับท่านที่มีใจรักในการปลูกบอนสีและพืชผักสวนครัวรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอทีบอนสีค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน